คงบ่มีหยังนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ สิงหาคม ลูกค้ามาติดกันขโมย ชื่อรุ่นอย่างก็ไอ gpx 200 cc นะครับ รุ่น เดี๋ยว นี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ปลั๊กตรงรุ่น วิธีติดตั้งนะครับ ติดตั้งนี้มันจะง่ายมากนะ แต่เดี๋ยวจะขอบอกแต่ลูกค้าซื้อไปเนาะ ก็คือขั้นแรกนะครับ ถ้าต้องปิดวาล์วตรงนี้นะครับ วาล์วน้ำมันนะครับ มาที่ off ก่อนนะครับ off ปุ๊บ แล้วก็ถอด ดึงสายน้ำมันออกนะครับ จากนั้นจะมีปลั๊กข้างในข้างล่างนี่ครับ ปลั๊กตัวนี้เป็น กิ๊บเนาะ แล้วก็ถอดมาออก ถอดนี้ปุ๊บ จากนั้นให้ท่านมาถอดน็อตตรงนี้นะครับ 1 ตัว แล้วก็ 2 ตัว ยกขึ้น กล่องกันขโมยอยู่ใต้เบาะพอดี โอเคเนาะ นี่ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมา สตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดไฟฟ้า 2 ครั้ง ถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ ถ้ากดล็อก 2 ครั้งล็อกปิดเสียง ใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้อง แต่จะมีไฟเลี้ยวกระพริบ ถ้าสมมุติมีคนมาแทงรูกุญแจ สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป พี่ลองบิดกุญแจลองสตาร์ทแล้วครับ สมมติมีคนมาแทงกุญแจบิดกุญแจ ปุ๊บ ก็จะร้อง โอเคครับ วันนี้มาติดอีกคันเนาะ อัน gpx 200 cc นะครับ Facebook นะครับ กันขโมยรถนะครับ ราคา 1,300 นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นเนาะ ไม่ต้องตัดต่อ โอเคครับ ครับ